นักธรณีวิทยากรมทรัพยากรธรณีเข้าตรวจสอบชั้นดินบริเวณอ่างเก็บน้ำในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับซึ่งถูกเรียกว่าเป็นแกรนด์แคนยอนอีสานครับ เจ้าหน้าที่นำป้ายแจ้งเตือนประชาชนห้ามลงเล่นน้ำบริเวณบ่อน้ำผุดที่มีลักษณะคล้ายกับแกรนด์แคนยอนในตำบลหนองขอนอำเภอเมืองอุบลราชธานี หลังจากเจ้าหน้าที่สำนักงานควบคุมโรคที่ 10 จังหวัดอุบลราชธานีแนะนำให้เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองขอนจัดเตรียมอุปกรณ์ช่วยชีวิตและให้คำแนะนำเพื่อความปลอดภัย ขณะที่นายทวีวัฒน์นาคชัยยะนักธรณีวิทยาชำนาญการกรมทรัพยากรธรณีระบุว่าบ่อดินถูกขุดมาแล้วประมาณ 20 ปีนะครับ ลักษณะชั้นบนเป็นดินเหนียวเนื้อละเอียดสีเทาขาวส่วนน้ำสีเขียวที่ขังอยู่เบื้องต้นคาดว่าเกิดจากแร่คาร์บอเนตจากเม็ดปูนเมื่อเกิดการสะท้อนแสงทำให้เห็นเป็นสีเขียวอมฟ้า ซึ่งในอนาคตหากจะพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวก็ควรจัดระเบียบและมีเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำเพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะช่วงหน้าฝนที่คันดินอาจจะทรุดตัวครับ
เดี๋ยวผมเก็บภาพผู้สาวก่อน